ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำผัดเส้นใหญ่นะคะ จริงๆแล้วกบอยากทำเมนูผัดซีอิ๊วนะคะ เพราะว่า แต่ไม่มีคะน้านะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นผัดเส้นใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเราไม่มีคะน้าถ้าเราใส่คะน้าก็จะเป็นผัดซีอิ๊วนะ แต่กบไม่มีคะน้าก็เลยเปลี่ยนเป็นผัดเส้นใหญ่นะคะ ผัดเส้นใหญ่ของกบมีอะไรบ้างคะ มีเส้นใหญ่นะคะ กบ กบซื้อเป็นแผ่นใหญ่มานะคะ แล้วก็มาหั่นมาหั่นนะคะ ก็เลย ออกมาจะเส้นไม่เสมอกันสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหมูหมูสไลด์ไว้นะคะ กระเทียม ผักบรอกโคลี่แล้วก็แครอทนะคะ กบนำไปลวกน้ำนะคะ ไว้นะ ซอสก็ตามนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สีซอสน้ำมันหอย ฝาเขียว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ครั้งที่กบจะทำผัดเส้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วหรือผัดอะไรก็ตามโอ้กบฉีกยังไม่หมด คือกบซื้อแผ่นใหญ่มาเลยนะคะ เพื่อนๆแผ่นใหญ่แบบ ใหญ่มากๆ แล้วกบก็มาตัด ทุกๆครั้งที่กบจะทำผัดเส้นนะคะ กบจะทำแบบนี้ก่อนเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วหรือผัดอะไรก็ตามนะ ถ้าเป็นเส้นใหญ่แบบนี้กบก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปแบบนี้นะ แล้วกบก็จะคลุกเลย เพราะว่ามันจะสะดวกและง่ายง่ายนะคะ ไม่ต้องไปคลุกในกระทะเนาะ ทำแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะคะเพื่อนๆ เส้นก็จะสวยงามเสมอกัน สีก็แล้วแต่ เพื่อนๆชอบเลยนะ โอ้เส้นนี้กบยังไม่ฉีกให้หมด เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆ กบได้เส้นมาใหม่ๆเลยนะคะ นุ่มมาก จริงๆทำเส้นเองก็ดีเนาะ แต่กบไม่เคยทำอ่ะ ต้องต้องลองละ ต้องลองแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ กบใส่น้ำมัน น้ำมันหมูนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหมูลงไป เพื่อนคะกบลืมไข่ ไข่สองฟองนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย กบต้องขออภัยนะคะ กบอาจจะมีการลืมโน่นลืมนี่ <laughs> ขออภัยขออภัยค่ะ ช่วงนี้สมองเบลอๆนะคะ <laughs> ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ติดกัน กบก็เอาเส้นลงไปเลยนะคะ ขยี้ขยี้หน่อย เส้นอะแป๊บเดียว แบบตอนที่อยู่ในแพ็คอะไม่ไม่นิ่มมากเลยนะคะ แต่พอออกมาโดนลมแป๊บเดียวแข็ง ผมก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะปรุงเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ กบทำแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ ใส่อะไรก่อนหลังได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำตาล ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากัน เราใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ผัดต่อเลย ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะกบทำง่ายๆ แล้วก็ช้อนมันขึ้นมา โอ้ อาจจะมีอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ นี่กบก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่กบจะขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ ทุกครั้งที่กบทำกินนะ ก่อน กบก็จะใส่ กระเทียมเจียวลงไปนะคะ แล้วก็ผัดอีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดเส้นใหญ่ของกบนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดเส้นใหญ่ของกบนะคะ กบก็จะทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ